Becoming Her นะคะหนึ่งในวลียอดนิยมนะคะ ในวงการ Self Improvement Female Empowerment ต่างๆนะคะ เราว่ามันเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่คล้ายๆ That girl แล้วกัน แต่ว่า That girl ที่เราเห็นมาในแบบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะ มันจะเป็นภาพที่ค่อนข้างเหมือนเหมือนกัน ก็คือผู้หญิงที่ตื่นเช้าแต่งตัวสวยๆ ไปพิลาทิส ดื่มมัทฉะมีเวลาให้ตัวเอง แต่ว่าเราว่า Becoming Her มันเป็นอีกหนึ่งเลเวลของ That girl เลย เราว่าคำว่า her ในที่นี้มันมีความ customize ของแต่ละคนมากกว่า Becoming Her เนาะแปลตรงตัวเลยก็คือการพัฒนาการไปเป็นผู้หญิงคนนั้น her หรือว่าผู้หญิงคนนั้นในที่นี้ก็คือเป็น best version ของเราเอง เป็นคนที่เราอยากจะเป็น ซึ่งของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันสำหรับเรา Becoming Her มันเป็นเทรนด์มากกว่าการ glow up ภายนอก แต่มันคือ drive ข้างใน มันคือความเก่ง มันคือทักษะ มันคือความอยาก มันคือไฟข้างในด้วยสำหรับเรามันเป็นอะไรที่ให้แรงบันดาลใจมากกว่า มัน relatable แล้วก็ไม่ toxic ใจความหลักคือเน้นให้เราใช้ชีวิตแบบคนที่เราอยากจะพัฒนาไปเป็นเนาะแค่ทีละก้าวก็พอ อย่างแรกเลยเนาะคือต้องกลับมาคิดกับตัวเองก่อนว่า her ในที่นี้ที่เราอยากจะเป็นอะ best version ที่เรามองตัวเองอะมันเป็นยังไง อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีวินัยดูแลตัวเองดีไหม มีความมั่นใจตั้งเป้าหมายกับตัวเองชัดเจน ใจดีแต่ไม่อ่อนแอ เลือกใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองออกแบบเองไม่ง้อใคร เป็นแนวนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่สบายสบาย relax ใครอยู่ใกล้ก็ยิ้มได้ เป็นที่พึ่งพาเป็นพื้นที่ของความสบายใจให้คนอื่นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนนะที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะว่า Becoming Her เนี่ยเราทำได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่กล่าวไปต้นคลิปเลยก็คือเราต้องมี self concept ของคำว่า her ก่อนว่ามันเป็นยังไง เหมือนกับการ manifest ทั่วไปเลยก็คือยิ่งภาพในหัวเราชัดมากเท่าไหร่ feeling มันชัดมากเท่าไหร่อ่ะเราจะวิ่งไปสู่เป้าหมายเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เคยลอง self reflection กับตัวเองนะ ให้ลองกลับมาคิดกับตัวเองดูว่าเออ ถ้าตัดความกดดันความคาดหวังจากสังคม ครอบครัวเพื่อนทุกอย่างออกไปแล้วอะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราอะที่เราคิดอะมันเป็นยังไง แล้วคิดกับตัวเองใน way ที่มันละเอียดที่สุดนะว่าเฮ้ยภายนอก best version ของฉันเป็นยังไง ภายในล่ะ นิสัย จิตใจ ความรู้ best version ของฉันเป็นยังไง สังคมล่ะ best version ของฉันอยู่กับคนแบบไหน พูดจาแบบไหน ท่าทางแบบไหน มีความรู้ขนาดไหน ให้ vibe อะไรกับผู้คน การมีภาพ best version ของตัวเองนะคะ หรือว่าคำว่า her เนี่ยชัดที่สุดนะ มันจะทำให้เราแบบมี goal ที่ชัดเจนนะ แล้วก็จะพัฒนาไปได้เร็วมาก ข้อที่ สอง นะคะก็คือ self care แล้วก็ self worth นั่นเองนะคะ เราว่าหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดเนาะก็คือการรู้คุณค่าของตัวเอง มันเป็นคำที่ฟังดูเหมือนจะง่ายนะ แต่มันเป็นอะไรที่จับต้องได้ยากมากๆ การที่เราจะรู้คุณค่าของตัวเอง รักตัวเองจากภายใน รู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด แล้วว่าการปลูกฝังความเชื่อเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เมื่อก่อนอะเราเป็นคนที่รู้สึกว่าการลงทุนในตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องความสวยความงามอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบอะไรที่ฟุ่มเฟือยมากๆเลย แต่จริงๆแล้วอะ self care เรื่องความสวยความงาม มันอะเป็นสิ่งสะท้อนลึกๆนะว่า ถ้าเราดูแลตัวเองดีเนี่ยเราเชื่อว่า เราอะ deserve เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ทางด้าน personal life หรือว่าทางด้าน professional life การทำงานของเราก็ตาม เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าขนาดฉันอะฉันยังดูแลตัวเองดีขนาดเนี้ย แล้วเวลาฉันเดินออกไปในโลกนี้ฉันจะ deserve less than best ได้ยังไงหนึ่งใน routine ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราอะมี self worth ที่แข็งแรงนะ ก็คือเราให้เวลาเราปรนนิบัติตัวเองก่อนก่อนที่โลกนี้จะปรนนิบัติเรา ซึ่งสิ่งที่ง่ายที่สุดนะก็คือการให้เวลากับสกินแคร์เรารู้สึกว่าแบบถ้าผิวเราดี เราจะมีความมั่นใจแล้วเราจะออกไปทำทุกอย่างได้ดีมากนะคะ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบอ่ะเพิ่งกลับมาใช้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นน้ำตบเห็ดพิโก้ของ Vikka Skincare นะคะ อย่างที่เห็นว่าขวดจิ๋วมาก เพราะว่าอันนี้เขาเป็นสูตรใหม่นะคะ เพิ่งกลับมาใช้เพราะว่าเขามีตัว Pollustop นะ ตัวนี้จะเป็นสารที่ทำให้ผิวเราอะทนต่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะบอกว่าเราอะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะ sensitive นะ ทั้งผิวกาย ผิวหน้าเลย ช่วงที่ พี เอ็ม แย่ๆนะ จะบอกเลยว่าคือผื่นขึ้นนะ ทั้งหลังแล้วก็ทั้งหน้าด้วย แล้วนอกจากการต่อสู้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะคะ พวกมลภาวะอื่นๆ เขาก็ช่วยเหมือนกันนะในสาร Pollustop อันเนี้ย ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เขาก็ผ่านงานวิจัยแล้วนะก่อนวางขายทำให้เรามั่นใจได้นะคะว่าคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่ต้องการความอ่อนโยนแบบเราเนี่ยใช้ได้แน่นอนเนี่ยดูดิ คือเราว่า texture เขาว่าเหมาะกับการที่จะใช้อยู่เมืองไทยมากๆเลย เพราะว่ามีความแบบเป็นน้ำๆนะคะ ซึมง่ายซึมไว แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นดีมาก ตัวนี้เราจะใช้เป็น first step หลังล้างหน้าเลยนะคะ ใช้ทั้งเช้าเย็นได้เลย ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดพรีเมียมจากเห็ดสามชนิดนะคะ ทาแล้วซึมง่ายนะทำให้หน้าเราไม่เยิ้มระหว่างวัน แม้ทาควบคู่กับสกินแคร์ตัวอื่นๆหรือว่ากันแดด ช่วงนี้นะคะ ก็คือรู้สึกว่าสกินแคร์ routine ของตัวเองลงตัวมากๆ ใครที่ยังไม่มีน้ำตบในดวงใจนะคะ อยากแนะนำตัวนี้มากๆเลย ตอนนี้เขาออกมาเป็นไซส์นี้นะคะ สามสิบห้า มิลคือราคาน่ารักสไตล์หมอกุ้งเลย แต่ว่าคุณภาพดีนะคะทำให้ผิวแข็งแรง ลดการเกิดสิวเกิดผดได้ดีนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวเราลิงก์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้ลอง channel higher self หรือว่าการเป็น her นั่นเองนะ เราอะรู้สึกว่าคำว่า her เนี่ยมันเทียบได้นะกับ higher self เลย ซึ่ง higher self นะมันเป็นเวอร์ชั่นของเราอะที่เรารู้สึกสมดุล happy แล้วก็รู้สึกว่าเราอะทำทุกอย่างตรงกับ value หรือว่าคุณค่าที่เราให้ในชีวิต เป็นเราที่ไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว ความรีบร้อนหรือว่าการเปรียบเทียบ คือถ้านึกถึงในชีวิตเราปัจจุบันเนาะบางทีเราใช้ชีวิตด้วยความรีบร้อน ความเครียด ความกังวล จนเราลืมไปว่าเราอะอยากจะพัฒนาตัวเองไปเป็นใคร แล้วเราอะสามารถ action บางอย่าง คิดบางอย่างทำตัวได้แบบคนคนนั้นตั้งแต่วันนี้เลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะค้นหา higher self ของเราได้ยังไง อย่างแรกนะคะก็คือใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองก่อน คิดว่าจริงๆแล้วว่าเราอยากจะเป็นใคร แล้วก็ภาพที่เราเห็นว่าตัวเองอยากเป็นอะทำอะไรแบบไหนจัดการอารมณ์ตัวเองแบบไหน คือเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่านิสัยเล็กๆที่เราทำซ้ำๆอ่ะมันจะกลายเป็นตัวตนของเราในระยะยาวนะคะ ฉะนั้นอ่ะอะไรที่มันดีที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เราพยายามทำมันเลย แต่มันก็จะมีบางช่วงเนาะที่เราอาจจะหลุดไปบ้าง แต่ว่าพยายามดึงตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด อย่างเราเองนะเราอะถ้าอยู่ในช่วงที่แบบรู้สึกว่าตัวเอง lost หาทางไปไม่เจอ ไม่รู้ว่าเราจะก้าวต่อไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองได้ยังไงนะ เราจะชอบกลับมาคิดว่าตัวฉันเองที่อยากเป็นใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ถ้าฉันเป็นคนคนนั้นอะฉันจะทำยังไง ฉันจะ handle กับสถานการณ์นี้ยังไง ถ้าเป็นฉันในอีก ห้า ปีที่สำเร็จกว่านี้ ที่มีความสุขกว่านี้ ที่ร่ำรวยกว่านี้ ฉันจะรับมือกับสถานการณ์นี้ด้วยอารมณ์ที่ใจเย็น จะค่อยๆคิด ไม่พูดก่อนคิด จะตัดสินใจให้ดีที่สุดด้วยความมั่นใจ จะพยายามหา solution ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะไปใน setting ที่เราต้องการความรู้หรือต้องการพึ่งพาคนอื่น ถ้าเป็นเราในอีก ห้า ปีอะเราจะก้าวเข้าไปในห้องนี้ด้วยความรู้สึกยังไง ด้วย action ยังไง เราสามารถทำมันได้ตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ใช่ใน way ที่แบบมั่นใจเกินเหตุนะ แต่จงรู้ว่าคุณค่าของเราคืออะไร value ที่เราสามารถให้คนอื่นได้คืออะไร และรู้ว่าเราอะมีคุณค่าพอที่จะอยู่ตรงนั้น ลองทบทวนสิ่งที่เราอยากจะเป็นคนที่เราอยากจะเป็นดู แล้วดูว่ามี micro habits อะไรเล็กๆ ที่เราสามารถเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ที่จะทำให้เราเป็นคนนั้นได้ในอีกไม่นาน อย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าฉันอยากอยู่ในบ้านที่มินิมอลฉันเป็นผู้หญิงที่มีระเบียบเป๊ะมาก เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเก็บเตียงก่อนไหม และห้องที่เราอยู่ตอนนี้มันสะอาดพอหรือยัง เราเป็นคนที่เนี้ยบพอหรือยัง ถ้าเจอสถานการณ์ที่ตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง ให้คิดกับตัวเองว่าถ้าฉันเป็น higher self ของฉันในอีก ห้า ปี สิบ ปีอะฉันอะจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ ฉันจะวางตัวยังไง แล้วก็ลองออกไปทำตามสิ่งนั้นดูค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะที่สำคัญและพลาดไม่ได้ในการ becoming her นะคะ ก็คือการทำ inner work แล้วก็ทำงานกับ feminine energy ของตัวเองนะคะ อันนี้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเอาจริงๆ คือทำวิดีโอคลิปสั้นนะ ทางแอปพลิเคชันอื่นๆ มาหลายคลิปแล้วนะ แต่ว่าอาจจะเป็น topic ที่ยังไม่ได้มาพูดใน YouTube ในปีนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการทำ inner work เนาะมันคือการที่เราแบบเคลียร์ใจตัวเองอะเรากลับมารู้จักตัวเอง รู้จักปมของตัวเองว่าเฮ้ยในใจเราอะที่เราเติบโตมาตั้งแต่เกิดเนี่ย เรามี baggage มีสัมภาระอะไรอะที่เราหยิบมาระหว่างทางที่มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นอะการทำ inner work มันคือการที่เราอะค่อยๆปล่อยสัมภาระที่มันหนักอะปล่อยไปค่อยๆปล่อยไปจนใจเราเบาขึ้น จนตัวของเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคลียร์มัน clean ในใจเนาะซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ใครที่อยากจะให้มาพูดถึง inner work เพิ่มเติมนะคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ยาวและลึกมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่อง feminine energy เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนอ่ะควรที่จะต้องเข้าใจอยู่แล้วเนาะ คือเคยพูดไปแล้วแหละในเรื่อง feminine energy ว่าเราไม่ได้แค่จะต้องมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราเป็น feminine energy นะคะ เพราะว่าใน ทุกๆคนทุกๆเพศเลยอะเราจะมี balance มีส่วนผสมทั้งของ masculine แล้วก็ feminine energy หลายๆ ครั้งเนาะที่เรารู้สึกว่าฉัน masculine energy เยอะมากๆเลย มันก็อาจจะเป็นเพราะยุคสมัยปัจจุบันที่ทำให้ผู้หญิงหลายๆ คนเนาะต้องเรียก masculine energy ในตัวเองมาใช้นะ เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ทำงานมากขึ้นนะคะ มีรายได้เยอะขึ้น จะต้องอยู่ในตำแหน่งสูงขึ้นบริหารเยอะขึ้น ทั้งบริหารคนบริหารองค์กรไหนจะต้องบริหารครอบครัวอีกนะคะทำให้เราจะต้องหยิบ masculine energy มาใช้นะคะ แต่ว่าบางทีการที่เราหยิบมันออกมาใช้บ่อยๆ มันก็ทำให้เราลืมที่จะ switch back กลับไปอยู่ในโหมด Feminine energy ที่มันแบบอยู่กับ flow ทำใจให้สบาย แค่มีความสุขกับตัวเอง แค่นี้ก็โอเคแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเออเราอะจะต้องแบบหาเวลาให้ตัวเองเนาะกลับมาอยู่กับ Feminine energy ของตัวเอง รู้ว่ามันโอเคที่จะพักผ่อนบ้าง รู้ว่ามันโอเคที่จะ spoil ตัวเองบ้าง รู้ว่ามันโอเคที่จะให้คนอื่นดูแลเราบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราพยายามพัฒนาอยู่เสมอนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเอออยากจะมาส่งต่อให้กับทุกคนด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรามีเวลาพัฒนา Feminine energy ของเราอะเออเรารู้สึกว่าเราเป็นเวอร์ชันตัวเองที่ดีขึ้นจริง ๆ แล้วถ้าถามว่าแบบเราสามารถเริ่มต้นแบบพัฒนา skill เหล่านี้ได้ยังไงเนาะเราว่าอย่างแรกเลยที่ทำง่ายที่สุดก็คือ slow down นะคะทำทุกอย่างให้ช้าลง ใช้ชีวิตให้ช้าลง ค่อยๆละเลียดกินข้าวกินอาหารเช้า ค่อยๆพูด ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำนะคะ อะไรที่มันแบบไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบเร่งรีบอย่างเช่นเรื่องงานอะไรเงี้ยอะไรในชีวิตส่วนตัว ถ้าเราลอง slow ได้ลอง slow down ดูนะคะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการ regulate ระบบของเราเองเนาะให้เรารู้สึกว่าโหฉันไม่ได้สู้สู้สู้อยู่ตลอดอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถแบบ sit back relax แล้วก็เป็น feminine version ของตัวเองได้ และอีกหนึ่งข้อนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือให้เรากลับมาเลือกตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงในวัย สามสิบ กว่า บางทีเราให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอย่างสุดท้ายเลยอะเราเอาทุกคนทุกอย่างมาก่อนเราหมดเลย เราให้ความสำคัญกับงานมากๆ เราดูแลคนในครอบครัวเราก่อน เราดูแลแฟนพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงทุกคนเราอยากให้เขา happy ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีเนาะแต่อย่าให้ให้ให้จนเราเองกลับมาดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าโหข้างในของฉันมันว่างเปล่าจังเลย ฉันไม่ได้ make time ที่จะมาดูแลตัวเองเลยนะคะ ใครที่อยู่ใน journey ของการ becoming her อีกครั้งหนึ่งนะ อยากให้ลองใช้เวลากับตัวเองดู เฮ้ย เราอะเลือกตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า การที่เรามีภาพอยู่ในหัวแล้วว่าเนี่ยเวอร์ชันที่ดีที่สุดของฉันอะมันเป็นแบบนี้ฉันรู้ฉันเชื่อว่าฉันเป็นได้แน่นอน เราได้กลับมาเลือกตัวเองหรือยัง หรือว่าตอนนี้เรายังเลือกคนอื่น เอาคนอื่นมาอยู่ก่อนตัวเองเสมอไปหมดนะคะ ก็ไม่ใช่บอกว่าเราจะต้องแบบเลือกตัวเองทุกครั้งทุกวันตลอดเวลาเนาะแต่ว่า balance ยังไงให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ตัวเองมากจนเกินไปนะคะ กลับมาโฟกัสกับตัวเองเนาะอย่าถูก distract โดยสิ่งรอบข้างหรือว่าสิ่งที่โลกบอกเราว่าเราจะต้องเป็นจะต้องทำนะคะ ก็กลับมาฟังเสียงข้างใน กลับมาอยู่กับสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ใครที่ทำได้นะคะ รับรองว่า become her ได้แน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่รู้สึกว่าเออก็ย่อยยากเหมือนกันนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรอยากจะชวนคุย topic ต่างๆ อยากจะให้ทำคลิปลงลึกเพิ่มเติมใน topic ไหนนะคะ อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย